อ่ะฮะพี่แจ้งอ่อนสามคำสำหรับโรงเรียนสามคำ
ค่ะ รักสุดฤทธิ์
เฮ้ยจริงเหรอโอ้โหมัน
ยาวมาก
ฮะสวยฮะ
แต่ ตรงมา
วันนี้สวยมาก วันนี้สวยมาก ๆ เลย
สวยมากเลยใช่ไหม
ต้องมาเป็นแล้วไม่ได้ วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ไคยาม่านะฮะก็เป็นทางตอนใต้ของกี่อาทิตย์แล้วครับเรามาอยู่นี่สองอาทิตย์ วันนี้เรามาอยู่ที่สองอาทิตย์แล้ว แล้วก็วันนี้มาเที่ยวในเมืองนะครับ ก็จะให้ดูว่า
พ่อแม่พี่น้องฮะผู้รักชาติคนนะวันนี้เป็นวันดีนะฮะ เป็นวันอ่าที่เราจะประกาศศักดานะครับ ขับไล่ฮะ คุณยิ่งศักดิ์ครับผม เขาเป็นคนในกลุ่มเรานะฮะเอาข้าวเราไปขายอะเขาไม่บอกเราเราไม่ยอมนะฮะไม่ใช่ครับผมฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ
ไปชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
นะฮะ
เลย
หล่อรวยล่ำบึ้งนะ แล้วก็เป็นคนดีครับ อ่านี่ก็
เอานะ รักร่วมอย่าลืมกัน
สามพยางค์คำฮิตของครู อย่ามาสาย
อ่าโอเคฮะ